สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันนะครับ ก็จะมีสถานที่หลากหลายให้เราได้เลือกเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สวยๆ หรือว่าจะเป็นแบบว่า art gallery นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ไปเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Yellow Submarine Coffee Tank เนาะใครที่ขับรถมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีสถานที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะครับ จอดรถได้เยอะเลยก็ขับรถกันมาได้เลยนะครับ แค่ทางเข้าเนี่ยก็รู้สึกน่าตื่นเต้นแล้วนะเขาแบบว่าปิดทางเข้าไม่ให้เราเห็นข้างในแต่ว่าทางเดินเนี่ยสวยมากๆนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบโหว้าวเลย เพราะว่าพื้นที่ของร้านเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ ค่อนข้างกว้าง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโซน outdoor เนาะแล้วก็จะมีเก้าอี้โต๊ะนะครับให้นั่งหลากหลายมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบด้านในด้านนอกหรือว่าแบบที่ใกล้ๆสวนเนี่ยก็มีที่ให้เรานั่งเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเลือกได้เลย แต่ว่าก็จะร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นเน้นแบบว่า outdoor นะครับ การตกแต่งภายในร้านก็จะเป็นสไตล์แบบ modern loft นะครับ เท่ๆ โดยการคุมโทนสีดำแล้วก็แบบมีพวกโครงสร้างปูนเปลือยนะครับเหล็กนะครับทำให้ร้านเนี่ยดูแบบว่าเก๋ชิคเท่นะครับทำให้มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนกลางที่จะมาสั่งออเดอร์นะครับ จะมีแบบพวก ชากาแฟนะครับ น้ำผลไม้โซดาต่างๆนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะที่เห็นข้างหน้าเนี่ยที่ว่ากว้างแล้วนะครับ พอเราเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็เหมือนแบบมีอีกโซนนึงใหญ่ ๆ เลยนะตรงนี้เนี่ยก็แบบทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับเขาทำเหมือนกับปล่อยโครงสร้างร้างเปล่าๆเอาไว้นะครับ แต่ว่าออกแบบมาได้อย่างสวยงามดูดีมีดีไซน์มากเลยนะครับ เอาไว้แบบถ่ายรูปเล่นนะตรงนี้ก็ดูแบบมีบันไดขึ้นไปชั้นสองแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้นะครับ เอาไว้โชว์อย่างเดียว เราก็ถ่ายรูปเล่นแถวๆนี้นะครับ รอบๆนี้นะครับก็ยังมีเก้าอี้เนาะให้นั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใต้ร่มเงานะครับ ตรงรอบๆตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกนั่งได้เลย ก็ต้องขอบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปที่นี่เขาเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบมุมตั้งแต่หน้าร้านนะกลางร้านหรือว่าแบบจนมาถึงท้ายร้านเนี่ยก็ยังมีที่ให้ถ่ายรูปเล่นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ คนเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปร้านนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงวันหยุดแต่เรามาวันธรรมดาคนก็เลยน้อย ร้านนี้เขาก็จะมีขายทั้งเครื่องดื่มชากาแฟแล้วก็แบบพวกผลไม้นะครับที่ผสมโซดาเนอะแล้วก็เบเกอรี่ก็มีนะครับราคาเนี่ยก็กลางๆนะอย่างแก้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับก็ลองสั่งได้เลยอันนี้เราต้องการความสดชื่นก็เลยสั่งแบบโซดาเบอร์รี่สถานที่ต่อมาที่เราพาไปก็คือ within Khao Yai ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขับรถมาได้เลยนะครับ เพราะว่าที่จอดรถของเขาเนี่ยกว้างมากๆ จอดได้หลายคันไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่จอด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าก็จะสามารถเข้าได้แค่ทางเดียวนะครับ ให้เดินตามทางเข้าไปเลย ส่วนตรงนี้นะครับก็น่ารักมากๆนะโดยรวมๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาตั้งใจตกแต่งเป็นบรรยากาศแบบยุโรป country นิดๆนะครับแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบโรงเรือนที่เขาจะขายพวกแบบกาแฟสดกาแฟดริปนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปข้างในเนี่ยต้องเข้าอีกอาคารหนึ่งก็คือตรงนี้ก่อนเข้าไปนะครับเราก็จะต้องมาสั่งพวกเครื่องดื่มก่อนนะก็จะมีแบบพวกชานะครับกาแฟหรือว่าจะเป็นแบบผลไม้นะครับน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกนะครับไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มนะพวกแบบเบเกอรี่อะไรเนี่ยครับพวกเค้กขนมของหวานเนี่ยเขาก็มีให้เลือกนะครับก็สามารถเลือกได้เลยที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับต่อแถวนะรอออเดอร์นะครับเพื่อที่จะรับของนะครับแล้วค่อยเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์เนาะเย็นๆสามารถยืนรอได้อย่างสบายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีจุดที่เขาเอาไว้ขายของนะสามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะครับพวกแบบเมล็ดกาแฟหรือว่าใบชาต่างๆนะสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใครที่ชอบหรือว่าติดใจเนี่ยก็สามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้เหมือนกัน เมื่อได้รับเครื่องดื่มแล้วนะครับเราก็เดินออกมาที่อีกโซนหนึ่งได้เลยที่ด้านนอกนะอันนี้นะครับเราก็สั่งชาเขียวปั่นกับกาแฟนะครับก็ราคาของเครื่องดื่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้สามารถเลือกสั่งได้เลยนะครับตามความชอบ หลังจากที่สั่งกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถเดินเข้ามาที่โซนด้านในได้ขอบอกเลยว่าสวยมากๆคือชอบมากเลยแบบว่าร่มรื่นมากๆต้นไม้สูงใหญ่นะครับรอบๆบริเวณนี้เนี่ยให้ความร่มเย็นกับเรามากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้นไม้แถวนี้นะครับดูเป็นแบบว่าต้นไม้เมืองหนาวอ่ะเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยอะครับแล้วก็มีที่นั่งเยอะมากนะครับโต๊ะเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีหลากหลายมุมเนอะสามารถแบบจะนั่งใต้ต้นไม้นะครับหรือว่านั่งใต้เต็นท์ก็ได้ถึงแม้ว่าที่นั่งจะเยอะเนอะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าแบบว่าจะไม่มีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าระยะห่างของแต่ละที่เนี่ยค่อนข้างกว้างเพราะว่าที่ร้านนี้นะครับเขามีพื้นที่ใหญ่มากสามารถนั่งชิลๆแบบว่าไม่ต้องแบบไปสนใจใครได้เลยนะครับที่ค่อนข้างกว้างอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่ร้านนี้เลยนั่นก็คือตรงเสาหินตรงนี้นะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมาร้านนี้เพราะว่าเพื่อที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะตรงนี้ก็คือสวยมากๆเลยนะครับเหมือนเขาเนี่ยเอาหินมาตั้งตั้งตั้งหลายๆอันนะครับเป็นวงกลมล้อมรอบนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับเขาทำเป็นสัญลักษณ์ของดาวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็ตั้งมานะครับก็คนเนี่ยถ่ายรูปเล่นตรงนี้คือเยอะมากๆนะครับเราได้หลายรูปเลยเหมือนกัน ที่ต่อมานะครับเอาใจสาย art กันบ้างเนาะเราจะไป art gallery นะครับซึ่งนั่นก็คือ Khao yai art museum นะที่เนี่ยข้อดีเลยนะครับก็คือเข้าดูฟรีนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยฟรีๆนะครับก็เปิดทุกวันนะตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนไปถึงห้าโมงเย็น Khao yai art museum ตั้งอยู่ในตำบลหมู่สี่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผลงานศิลปะและลานประติมากรรมกลางแจ้งของคุณ พงชัยจินดาสุข ที่มีใจรักในงานศิลปะและเก็บสะสมรวบรวมชิ้นงานเอาไว้อย่างมากมายนั่นเอง เขาเลยได้นำมาจัดแสดงให้คนทั่วไปสามารถได้เข้าชมได้อย่างฟรีๆเลยนะครับโดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการจัดแสดงผลงานทั้งในอาคารที่เป็นหอศิลป์และสวนประติมากรรมกลางแจ้งที่อยู่บนพื้นที่รวมมากกว่า ยี่สิบ ไร่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งรวบรวมศิลปะจากศิลปินชั้นนำระดับแนวหน้าหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ดัชนี อาจารย์ช่วงมูลพินิจ อาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ อาจารย์ประเทืองเอมเจริญ อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำ อาจารย์พีชาเถาทอง เป็นต้น และยังมีผลงานศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่อีกหลายๆท่านด้วยนะครับ สามารถขึ้นไปที่ชั้นสองได้นะครับ ก็ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นร้านขายของที่ระลึกนะ ใครชอบหรือว่าประทับใจศิลปินท่านไหนนะครับ ก็สามารถหาของที่ระลึกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดนั่งพักนะครับ ให้ชมวิว นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราเดินตรงไปข้างในอีกนะครับ มันก็จะมีคาเฟ่นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถนั่งพักกินกาแฟนะครับ ชมวิวชิลๆได้เลย ที่ต่อมาเนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับที่ชอบช้อปปิ้งสินค้าลดราคานะครับลดล้างสต็อกเนี่ยมาได้เลยนะครับที่ premium outlet เขาใหญ่เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะครับที่เขาลดราคาเยอะมากๆนะครับก็สามารถมาเดินเล่นได้นะครับหรือว่าพักรถหรือว่าช้อปปิ้งก่อนกลับเข้าเมืองนะครับก็ได้แล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้ก็สามารถนั่งพักกินข้าวกันก่อนได้เนาะเดินเล่นได้นะครับแถวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลยใครที่ชอบนะครับก็ลองดูได้นะว่าจะมีแบรนด์ไหนที่ลดราคาแล้วถูกใจเราบ้างนะครับก็เดินเล่นก่อนได้ที่ต่อมานะครับน่าจะเป็นที่ที่ใครหลายคนรู้จักกันดีนั่นก็คือฟาร์มโชคชัยเนาะที่นี่เนี่ยครับเขาก็จะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนไปถึงห้าโมงเย็นเราว่าที่นี่เป็นที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปชมฟาร์มของเขานะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่า ให้อาหารสัตว์ก็มีนะครับแบบเล็กๆน้อยๆนะครับตรงใกล้ๆทางเข้าหรือว่ากินอาหารหรือว่าซื้อของฝากเนี่ยที่นี่เขาก็แบบว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนแบบข้างหน้าที่เขาจะมีแบบให้อาหารสัตว์ได้นะครับจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักนะครับสำหรับ ใครนะครับที่ต้องการจะให้อาหารเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เลยเขาก็จะมีบูธแล้วก็เดินไปให้ได้เลยนะครับก็คือภาพเนี้ยนั่นก็คือน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยก็เอ็นดูน้องๆสัตว์กันนะครับที่นี่ก็คือเหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวมากๆเลยนะครับเราว่าลูกๆหลานๆเนี่ยน่าจะชอบ ใครนะครับที่ทำกิจกรรมในฟาร์มโชคชัยจนเหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็หิวเนี่ยเขาก็ยังมีนะครับร้านอาหารที่อยู่ภายในฟาร์มโชคชัยเนาะก็สามารถเข้าไปกินได้นะครับก็เขาเนี่ยจะนำวัตถุดิบนะครับจากฟาร์มของเขาเนี่ยมาเสิร์ฟให้เราเลยก็มันก็จะมีความสดใหม่เนาะแล้วก็จะมีอาหารให้เลือกหลากหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะแบบพวกสเต็กเนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็พวกแบบเมนูเนื้อต่างๆเนาะก็จะเป็นแบบข้าวนะครับแล้วก็แบบหน้าเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับราคาเนี่ยก็ค่อนข้าง ถือว่าปานกลางจนถึงเกือบเกือบสูงนิดนึงนะครับตามคุณภาพของเนื้อเขาเลยก็คือดีจริงๆก่อนกลับนะครับก็สามารถซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปได้เลยนะครับเพราะว่าที่ฟาร์มโชคชัยเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อหลากหลายอย่างนะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบซื้อกลับบ้านกันนะครับก็จะมีแบบพวกนมอัดเม็ดนะครับหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมต่างๆหรือว่าจากเนื้อเนี่ยพวกแบบเนื้อแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อร่อยนะครับมีคนซื้อกลับไปเยอะมากก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปพาเที่ยวเขาใหญ่นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะพาเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับหรือหากใครที่ต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยวหรือหากใครนะครับที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต